สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่นมาคราฟกันนะคะ ก็คือเราเล่นภาค 0.15.6 นะโอเค ก็บางครั้งก็โหลดด่านมา อันนี้อะไรอะปาร์คนี่น่ารักจังเลย เฮ้ยนี่แหละมันจะเป็น แบบนี้แหละ พอโหลดมันจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยบอกก็ปาร์กอะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกค่ะ โถส้วมปะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย หุยเราเก็บตายนะเนี่ย ช่างมันเถอะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยเราลงไปไหม โอเคเพราะว่ามันมีน้ำด้วย ใช่ โอ๊ยโอ๊ยเพื่อนเพื่อนโอ๊ยช่วยด้วยเอ้ย อู้ น่าจะมาอย่างนี้ตั้งนานแล้ว ตายเพราะลาวาค่ะ สวยดีเนาะ เขาสร้างได้ยังไงอะ เดี๋ยว จะมาเล่นกันอีกนะ เดี๋ยวลองไป ต่อไปด่านอื่นบ้าง นี่นานจัง นี่ดิ ทำไมเข้าแบบเนี้ย เฮ้ยอ๋อด่านนี้ เฮ้ยอย่างเงี้ย มันของเยอะไปปะเห็นไหม มันเดี๋ยวจะลบด่านนี้ทิ้งอยู่ มันค้าง โอ้ยกระตุก มันไม่ได้กระตุกแล้วเนี่ย โอ้ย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  ออกได้อีกไหม ออกได้ เดินทิ้งไป ก็เพิ่งบูมาเมื่อกี้โอเคปิด นี่ดิ โอ้ ถ้าไม่มีของปั๊บเลย ไม่คุ้นด่านนี้เลยแฮะ สงสัยเพื่อนโหลดมานะคะเนี่ยวิ อ่านไม่ออก เข้าไปเถอะ ไม่เห็นจะดีเลยอ่ะ จะมีอะไร มีห้อง สังเวียนหรือเปล่า ก็โหลดมามันน่าเล่นที่สุดนะ อี ตรงไหนอะ เดินลงไป เราจะลอง เล่นๆหาดูนะคะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า บินไม่ได้ด้วย โอ้ เจ๋งอะ เฮ้ยไม่เคยเล่นมาครับมาแล้วเนี่ย ก็เพื่อนสอนนะคะว่าเล่นเป็นอย่างนี้เล่นเป็นอย่างนี้ เลยอะเชื่อ ก็เลยมันก็เป็นจริงอะมั้ง นั่นเรื่องอย่างนี้หรือเปล่า ติ้วติ้วติ้ว เราจะกลับไปกลับมาเอ๊ะ แตกแพ้ว่า โอ้ย คือตรงนี้ก็ได้ ได้ no base แล้วก็เข้าไปทางเข้าดีกว่า เผื่อมีอะไรแปลกๆที่ทางนี้แปลกมากเลย ยังไม่เคยเข้าค่ะอันเนี้ย นี่อะไรอ่ะ นี่ไม่ดีจัง เออ พอดี ทำมั่วๆก็พอได้ วันนี้มันทำอะไรดีคะเนี่ย งั้นจะมาสร้างบ้านกันเนาะ ทำไมเราเสียเวลาตั้ง5 นาทีนู่น โอเคก็สร้างใหม่เลยจะเอาอะไรก็เขียนไปเลย อือฮึ เอานี้เลยแล้วกันอันนี้แปลว่าเก่าอันนี้แปลว่าใหม่ใช่ไหม งั้นเอานี้ก็แล้วกัน นี่ทำไมมันโล่งอย่างนี้ เฮ้ย ทำไมมันอย่างนี้คะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ ไปหาเคลียร์สถานภาพกันนะคะ ตรงนี้ พอใช้ได้ไหมเนี่ย ทำไมเป็นรูเยอะจัง เฮ้ยเราเข้าไปดีๆดิ ทางออก แล้วก็ปีนเฮ้ยมันเป็นทางคริสต์มาสนี่ โหอิดลอยได้ด้วยไม่เคยเห็น ขอสร้างตรงนี้เฮ้ยอันนี้รูอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยถม โอเคสร้างตรงนี้ ขอเอาเป็นบ้านไม้ แล้วกัน ไม่ วันนี้เราจะมีอะไรจะบอกนะก็โอเคให้มันค่ำก่อน เราก็จะเลิกไม่สร้างบ้านแล้วแหละเราจะมาทำสังเวียนกันเนาะขอสร้างสังเวียนแป๊บนะ ตรงนี้แหละเหมือนมาก เดี๋ยวขออีกแป๊บ ไหนนี่ใช่ไหม แม่มันเดี๋ยวมันออกไม่ได้ เอ๊ะมันก็ออกไม่ได้แล้วแหละ มั่วๆเลย ถ้าคอมเมนต์นะคะอย่าคอมเมนต์พวกด่านะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้สึกทำไมรู้สึกเสียใจนะคะก็แบบว่าเอ๊ะกระจอกอะไรแบบเนี้ย ก็ พี่เพิ่งเล่นนะคะยังก็ไม่รู้ภาษาหรอก โอเคประมาณนี้ วิ ทำไมพี่ไม่ปิดแล้วก็ไม่ต้องรอให้จนค่ำก็ได้นี่ใช่ไหม โอเคขอ ปิดนะคะตึ๊ด ให้ไม่ยินเสียงของสื่อหน่อย พออาทิตย์ก็ต้องปิดนะคะ ถ้าจะทำสังเวียนตอนค่ำก็ยิ่งได้นะคะมันก็จะง่ายกว่านี้อยู่ วิค่ำปิดเลย พี่ไม้มาจากไหน แล้วก็จะเอาสังเวียนธรรมดาปกติสังเวียนธรรมดาปกตินะคะ ไม่ต้องเอาแบบ Amazing มานี้ เราขอใส่เกราะก่อน เดี๋ยวกลัวตายค่ะ นี่เกาะไดมอนด์ค่ะ เดี๋ยว เชล ก็เราจะต่อสู้กับซอมบี้อะไรอะ ก็เลือกเอาเราขอมีดาบ นี้ นี่ โอเค ไหนอาสร้างซอมบี้อะใครไอซอมบี้อยู่ไหนอะเพื่อนอะสอนแบบโอ้โหครบจบเลยอะเฮ้ยนี่ไม่ตัก นี่อะไรอะน่ากลัวไหม ไม่นะไม่น่ากลัวห้ามน่ากลัวนะ อู้อันนี้อะไรอะไม่รู้จัก ตั้งแต่เล่นมาไม่รู้จักเลยเนี่ย นี่มันคืออะไรอ่ะ ซอมบี้ติดเชื้อปะ ซอมบี้เน่า เราต้องเปลี่ยนด่านเป็นชีวิต มัน มาตามเรา แล้วก็อุปกรณ์ค่ะก็ต้องเตรียมกล่องค่ะกล่องที่สำหรับใช้ค่ะ นี่ใส่เข้าไป วิ เอาไข่ด้วย เผื่อได้ใช้โอเคประมาณนี้ใช่ไหม กลัวจังเลย เข้าไปกันเลย นี่ ถ้าออกมาข้างนอกนี่กลัวนะเนี่ย วิอะไรอ่ะโอ้ยอยู่นี่ เก็บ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  ต้องเตรียมไอไดมอนด์ค่ะ เราต้องเปิดตัว พี่กลัว เห็นฉันไหม เห็นดีอะ เก็บเป็นกระเทยเหรือ เฮ้ยเราขี้โกงมันหรือปะ อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ให้เรากินอะไร มันกินอะไรไม่ให้เรากินอะไรอ่ะพี่กลัว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไร มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย ฉันฆ่าแกไม่ทันนะเนี่ย แล้วแบบ เราต้องแบบเข้มแข็งเลยเนาะ ปล่อยบินเยอะๆเลย โอ้ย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 แกไปเลยนะ มันปล่อยน้ำลายใส่เราอะไม่ใช่น้ำลายหรอกปล่อยมลภาวะ เฮ้ย เราจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้ยแบตหมดจะหมดอายุแล้ว เฮ้ยเราเป็นเปลี่ยนอย่างเงี้ยได้เป็นผีดิบเหรอเดี๋ยวนะ ได้เป็นผีดิบเนี่ย โอเคเราจะ ตอนนี้ โอ้ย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 จ๋า เฮ้ย ไม่หิวอาหารง่ายหรือเปล่า เราจะทำให้มันจนเราจะตายโอ้ยมีเกาะด้วยโอ้ย แก ตายเลย หมดอายุตาย เราเกิดสุคติค่ะ โอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์มาอยากให้เล่นเกมนะคะก็โอเคก็มีความสุขนะแต่ห้ามด่ากันนะ ก็โอเคยังไงนะคะก็ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์บางครั้งก็ไม่ค่อยกดนะคะก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ไม่ได้บังคับใจกันเนาะโอเควันนี้ลาก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊าย บาย บ๊ายบาย